สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ นี่ครับ eFootball ของเรานะฮะได้อัปเดตมาถึงภาค 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ครับหมาดๆเลยครับ และคลิปเนี้ยผมจะมาสอนหรือบอกการตั้งค่าฮะที่แบบเก่งๆดีๆไปเลยของจริงอยู่แล้วไปครับ เราตั้งค่ากันดีกว่าบอกทีอย่างครับผมนี่ครับบนขวานะครับเผื่อมือใหม่ด้วยนะฮะที่แบบเขาไม่ค่อยรู้อะไรนะครับผมแบบคนเล่นใหม่ๆนะครับ นี่ครับขวาบนสุดแล้วก็มาที่ครับ game setting นะครับ มาที่ play setting บนซ้ายนะครับผม นี่ครับนี่คือหลักๆนะฮะการตั้งค่าแบบเล่นในเกมนะครับผม นี่ครับอันแรกนะครับผมคือ เป็นปุ่ม control เรื่องการส่งยิงแทงทะลุช่องหรือวิ่งของเรานั่นเองนะครับหรือว่าเกมรับอะไรต่างๆนะฮะ แบบคลาสสิกจะมีปุ่มนะครับแบบตัวบนคือจะไม่มีปุ่มนะฮะไอ้ปุ่มคือใช้แบบนิ้วลากเอาเองนะครับผมถ้ามือใหม่เนี่ยผมว่าแนะนำเป็นแบบมีปุ่มนะครับ แบบมีปุ่มคนจะใช้เยอะสุดนะครับผมแบบไม่มีปุ่มก็คือจะแบบมีคนบางคนที่แบบเล่นแรกๆแล้วหลงไปใช้อะ <laughs> จริงๆนะฮะจริงๆ เดี๋ยวผมมาอันที่สองนะครับ สองครับปุ่มบังคับตัวนักเตะนะฮะ จะเป็นแบบ fix ก็คือ fix คือแบบจะอยู่กับที่เลยนะครับไม่ไปไหนเลยแบบ move ก็คือแบบจะแบบขยับตามนิ้วนะฮะเราก็กดตรงนี้ขยับตรงนี้กดตรงนี้ก็ขยับไปตรงนี้นะครับแล้วก็แบบเอาคือปิดเลยนะครับ แต่ผมใช้แบบ fix นะครับเพราะผมถนัดนะครับที่เหลือก็แนะนำ ก็แบบ fix อะผมว่าใช้น่าใช้ง่ายสุดนะฮะแต่ถ้าบางคนอาจจะถนัดอย่างอื่นนะครับก็แล้วแต่นะฮะ ต่อครับผมอันที่3นะครับอันนี้สำคัญมากทุกคนอันนี้คือเป็นการ เข้าบอลอัตโนมัติไม่ใช่เป็นการ เปลี่ยนตัวนะครับในการแย่งบอลนะครับ เราจะให้ AI ของเกมเปลี่ยนให้แบบเต็มๆเลยไหมก็คือแบบ auto นะฮะตัวบนสุดนะครับ เขาจะเปลี่ยนให้เองเลยนะใครใกล้บอลเขาจะเปลี่ยนให้เลยนะครับเราไม่สามารถสวิตช์เองได้ครับมันยากทุกคน แล้วนี่ครับ นี่คือกึ่ง auto นะครับผมใช้พี่ auto นะอันนี้ผมว่าก็ค่อนข้างดีเราสามารถเปลี่ยนเองได้ด้วยนะฮะแล้วก็เขาจะเปลี่ยนเองให้ด้วยนะครับผมแต่จะมี trick อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วอันล่างครับผมอันล่างเหมาะกับ คนที่แบบเพิ่งเล่นใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเราสามารถควบคุมได้เองทุกอย่างนะฮะสมมติว่าเราจะให้แบบคนนึงเข้าบอลและอีกคนนึงดักนะเราก็ไปดักเลยครับผมแล้วให้อีกคนนึงเข้าบอลเองเลยฮะ นี่ครับอันนี้คือแบบ เราบังคับเองทุกอย่างนะครับอันนี้กึ่ง auto อันนี้ auto นะครับผมใช้เป็นตัวล่างนะ <coughs> อันที่4นะครับอันนี้คือเป็นขนาดความใหญ่เล็กของปุ่มบังคับตัวนักเตะนะฮะทางซ้ายมือนะครับผมอันนี้คือใหญ่สุดนะครับอันนี้คือกลางนะครับอันนี้คือเล็กนะผมชอบใหญ่นะครับเพราะผมแบบต้องบังคับอะนิ้วเราใหญ่อะบางทีกดไม่โดนนะครับ บอกก่อนอันนี้ครับอันนี้คือปุ่ม standard ของ defense นะครับผมทั่วไปนะครับอันนี้เราก็กดเป็น standard เลยก็ได้นะครับ แล้วนี่ครับผมคือปุ่ม เกมรุกกับปุ่มเกมรับนะครับ นี่ฮะเกมรุกผมก็ใช้แบบปกติเลยนะครับผมแต่เกมรับผมจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับจะเปลี่ยน ตัว match up นะครับไปอยู่ทางขวานะจริงๆอยู่ฝั่งนี้นะจริงๆอยู่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยที่อยู่ตรงปุ่มเนี้ยจะอยู่ตัวข้างล่างนะครับ เนี่ยที่อยู่ปุ่มเนี้ยคือจะอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เอาที่คนถนัดเลยก็ได้นะครับ อันนี้นะ อันนี้คือความชัดของปุ่มเรานะครับ ปุ่มด้านขวานะฮะ จะเอาชัดเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม ชัดเต็มร้อยเลยก็ได้ แบบบางหมดอะ <laughs> ผมเอาชัดสัก60นะฮะกึ่งกลางๆนะครับผมเดี๋ยว40ก็ได้นะครับ ถ้าแบบใครจำอะไรได้ทุกอย่างแบบไม่ต้องดูแล้วนะครับผม แต่ถ้าคนเล่นบ่อยก็คงจำได้แล้วนะฮะ เพราะว่ามันแบบมันจำไม่ยากนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็พวกนี้ก็สำคัญอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นชื่อนักเตะเนี่ยเรานะครับผมก็ มีชื่อครับดีสุดแล้ว เราได้แบบรู้ชื่อแบบมีอรรถรสในการเล่นท่านะในการใช้ความสามารถพิเศษของเขานะฮะ เรื่องความเร็วเรื่องการยิงไกลเนี่ยจะได้รู้ด้วยนะครับผม แล้วอันนี้ครับผม อันนี้คืออันต่อมานะ อันนี้นะ คือลูกศรข้างบนครับ เป็นแบบนักเตะตัวต่อไปที่แบบจะคอยรอรับบอลเราใกล้ๆ หรือว่าจะคอยเปลี่ยนตัวประกบที่ตัวที่ใกล้บอลที่สุดนะฮะ ตัวที่แบบเราต้องไปประกบเขานะครับผม จะเป็นตัวนี้นะ ก็เปิดไว้ก็ดีนะครับผม ต่อมาครับ อันนี้ครับผม อันนี้คือตัวแสดงด้านทางข้างล่างที่มันข้างๆ minimap อะทุกคนเห็นปะ ข้างๆนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเกมรุกกับเกมรับนะครับ ที่เราสามารถเพิ่มขีดมันได้นะครับ ตัวคือตัวนี้นะ ตัวแสดงมันนะครับผม แล้วนี่ครับ อันนี้คือ เป็น minimap นะครับ ผมว่าสำคัญมาก อันนี้จะแบบถ้าใครไม่เปิดนะฮะ กลับมาเปิดเลยนะครับผม คือ minimap ข้างล่างนะครับ เราไว้ดูแบบเฮ้ย ซ้ายโล่งมาวะ สามารถเปลี่ยนออกแกนซ้ายได้หรือเปล่า หรือว่าหน้าเราแบบเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่ส่วนมากจะเอาไว้แบบดูซ้ายขวานะครับ แบบคอยๆแบบ ส่งรีบแทงนะฮะ หรือว่ารีบโยนข้ามไปนะครับผม ค่อนข้างดีนะ และนี่ก็สีของ minimap นะครับ ก็เลือกตามใจชอบเลยครับทุกคน ต่อมาครับผมนี่คือ <coughs> ตัวนี้นะครับ คือหลอดข้างบนเห็นปะหลอด ค่าพลังที่แบบมันเป็นเรื่องความฟิตนะครับผม เรื่องความฟิตนะ stamina นั่นเองนะครับ ใครแบบหลอดใกล้หมดเลยนะครับผมก็เตรียมเปลี่ยนตัวสำรองให้เลยนะฮะ เปลี่ยนได้5ตัวนะครับผม นี่ครับ stamina ต่อมานะครับ อันเกือบรองสุดท้ายนะฮะ อันนี้คือชื่อของนักเตะฝ่ายตรงข้ามนะครับ จริงๆผมว่าก็เปิดไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่า พอเรารู้ชื่อฝ่ายตรงข้ามเรารู้ความสามารถทักษะพิเศษเขานะครับ ถ้าแบบเราศึกษามาแบบเกือบทุกตัว หรือว่าแบบชำนาญเรื่อง ตัวในเกมนะครับ หรือว่าเล่นเกมมานานแล้วนะครับผม และสุดท้ายนะครับก็คือแบบเป็นโหมดที่เราเล่นกับเพื่อนๆนะฮะ โหมดแบบ 2 2 3 3 นะครับ เป็นชื่อของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปให้ดูกราฟิกนิดนึงทุกคน กราฟิกเนี่ยฮะ ถ้าแบบ ถ้าใครใช้ iPhone อ่ะแนะนำให้แบบเป็น High แล้วก็FPS เนี่ยเอ้ย FPS 60 <laughs> เลยนะครับ เพราะ 60 อ่ะ แนะนำเลยจริงๆ ห้ามพลาดนะครับ แบบโทรศัพท์ใครที่แบบ ไม่ได้แบบ แบบอ่อนจริงๆนะ ผมแนะนำให้ 60 เลยนะครับผม เพราะว่ามันสำคัญมากๆทุกคน มันทำให้ภาพแบบลื่น smooth ตานะครับผม แล้วก็ high นะครับ อันนี้คือแบบผมว่า ไม่ต้อง fix ก็ได้นะ ถ้าแบบใครใช้แบบเครื่องแบบที่แบบ เล่นได้ดีแต่แบบไม่ค่อยได้แรงมากนะครับผม ก็ปรับเป็น standard ก็ได้นะครับผม แต่ high อ่ะค่อนข้างดีครับ เพราะว่า high แบบ ภาพสวยขึ้นนะครับผม แล้วก็มีทรงผมมีตากล้องอะไรมายืนนะครับ แล้วเดี๋ยวทุกคนไปดูว่าภาพผมสวยจริงหรือเปล่านะฮะในเกมในคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม พาไปเล่นกันจริงๆเลยแหละ นี่นะครับ แล้วก็เรื่องอื่นครับก็เป็นเสียงในเกม เสียงพากย์เสียงเรื่องการยิง เสียงเรื่องเชียร์นะครับต่างๆนะครับผม แล้วนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เสียงพากย์นะครับ เราชอบเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ถ้ามีไทยโคตรแจ๋วอ่ะ ผมว่าในอนาคตอาจจะมีไทยเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้คือยังนะฮะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ กับการตั้งค่า แบบใหม่เลยตั้งค่าให้แบบเก่งๆใน eFootball 2024 นะครับผม พาไปดูทีมก่อนนี่โคตรสวย ผมชอบพื้นหลังเลยคนแบบโทนดำนะฮะสบายตามากๆนะครับผม โอเคครับ หากคลิปนี้เป็นสาระต่อคนดูนะครับผมฝากทุกคนจริงๆครับเป็นแรงใจหรือ support กันหน่อยนะครับ โดยการกดไลค์ให้กันนะครับ และกดแชร์กดติดตามครับสำคัญมากๆนะครับผม แล้วเวลากดแชร์กดติดตามเสร็จว่าอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สอบถามได้ทุกอย่างนะครับ จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะฮะโอเคครับ แล้วผมไม่มีสปอนเซอร์จ้ะสปอนเซอร์ให้กันได้จ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆ